สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สไตล์คนสวนมีระบบน้ำหยด ระบบเล็กๆน้อยๆ ระบบใส่ถังเนาะ ระบบพริกกระสอบ ระบบฉบับคนบ่มีเวลาเนาะจ้ะ จะนี่เป็นถังเก็บน้ำเฮาเนาะ ใส่ฮอร์โมนก็ได้ ใส่ปุ๋ยก็ได้เนาะจ้ะ สำหรับคนบ่มีเวลาเนาะจ้ะ แล้วก็ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ ต่อไปก็มาปลูกพริกกันเลยเนาะจ้ะ พริกที่จะปลูกไว้กินเองเนาะ บ่แม่นว่าเก็บไว้ขาย กะดินส่วนผสมก็จะมี อันนี้เป็นดินเก่าที่สไตล์คนสวนเคยเพาะเมล็ดเนาะจ้ะ หลังจากถ้าผู้ใดบ่มีก็ซื้อดิน เพาะดินปลูกตามท้องตลาดได้เนาะจ้ะ บ่ถึง 100 ดอกเนาะจ้ะ นี่ก็เอามาคลุกเคล้ากับขี้งัวเนาะจ้ะ แล้วก็มาปลูกพริกกันเนาะ ปลูกพริกกระถางหรือว่าปลูกพริกกระสอบไว้กินเนาะจ้ะ อันนี้คือเน้นไว้กินเนาะจ้ะ บ่ได้เน้นไว้ขายเนาะจ้ะ ก็จะมีพริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกเขือเนาะ แล้วก็มีพริกขี้หนูขาวกับพริกฮอตเนาะ พริกขาวกับพริกฮอตจะต้นคือๆกัน แยกบ่ออกเนาะจ้ะ นอกจากมันเป็นหน่วยแล้วเนาะจ้ะ สีขาวกับสีเขียว นี่เราก็จะปลูกพริกเขือก่อนเนาะจ้ะ อันนี้คือต้นพริกเขือ ปลูกใส่กระสอบเอาไว้กินเนาะ ดกๆได้พันธุ์นี้ กินต้นเดียวเบิดปีก็บ่หมดเนาะจ้ะ มีพริกเขือ พริกขี้หนูขาวเนาะจ้ะ แล้วก็พริกซุปเปอร์ฮอตลูกผสมเนาะ อย่างละต้นเนาะจ้ะ ปลูกแค่นี้ก็เหลือกินแล้วเนาะจ้ะ อันนี้คือสายน้ำหยดอยู่สวนเฮาเนาะ มันเหลือ กะระยะ 30 เซนเนาะจ้ะ อันจะมีตาน้ำอยู่เนาะ มาประกอบกันเลยเนาะจ้ะ อันนี้คือถังน้ำเฮาเอามาเจาะเนาะจ้ะ แล้วก็ต่อก๊อก แล้วก็เอาสายน้ำหยดมาต่อใส่แบบนี้เนาะจ้ะ หลังจากต่อใส่แบบนี้แล้วก็หมุนให้มันแน่นเนาะ หมุนแกนสีเขียวเนี่ยให้มันแน่นๆเนาะจ้ะ อันนี้คือการติดตั้งก๊อกน้ำสายน้ำหยดง่ายๆเนาะจ้ะ แค่นี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะ นี่เลยเนาะจ้ะ ถังน้ำที่เฮาใส่น้ำหรือว่าขังน้ำไว้เนาะจ้ะ ก็จะใส่ปุ๋ยกับไอ้แคลเซียมโบรอนเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำผสมไปเนาะ มื้อนี้จะมาใส่ต้นพริกที่เฮาปลูกไว้เนาะจ้ะ จะใส่แบบนี้เลยเนาะ ถ้าจะใส่พวกสังเคราะห์แสงหรือว่าปุ๋ยยี่ห้ออื่นก็ใส่ได้หมดเนาะจ้ะ ใส่ในถังนี่แหละ สบายๆเนาะจ้ะ สำหรับคนบ่มีเวลาเนาะ ก็จะมาแบบนี้เลยเนาะ พริกกระสอบ ถ้าจะใส่แบบสายยางหดแบบนี้เนาะ น้ำมันกะจะล้นออกเนาะจ้ะ วิธีที่เฮาประหยัดน้ำแล้วก็บ่ให้ปุ๋ยไหลออกเนาะ ก็คือสายน้ำหยดแบบนี้เนาะ มันก็จะหยดติ๊งๆ หยดบ่แฮงเนาะจ้ะ นี่เลยจ้า สำหรับคนบ่มีเวลาเนาะ สายน้ำหยด แต่อยู่สวนเฮาก็ปลูกอยู่ 3-4 ไร่ก็ระบบน้ำหยดทั้งหมดเนาะจ้ะ มันก็จะซอยประหยัดน้ำเนาะ ยามเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็สะดวกสบายเนาะจ้ะ แล้วก็ ได้กินสารอาหารครบถ้วนเนาะจ้ะ นี่คือระบบน้ำหยดสำหรับคนบ่มีเวลาหรือว่าเวลาน้อยเนาะ กับคนที่ปลูกไว้กินเองเนาะ แค่นี้ก็เหลือเฟือเหลือกินเนาะจ้ะ สำหรับคนที่อยากปลูกไว้กิน บ่อยากปลูกไว้ขาย หรือว่าเหลือส่ำนี้ ส่ำนี้ก็ได้ขายอยู่เด้จ้ะ เพราะว่าอยู่สวนเฮาก็มีหลาย แต่ว่าในนี้นะกินบ่ทันคือกันเนาะ อันนี้เฮ็ดทดลองไว้ซื่อๆ เนาะจ้ะ เฮ็ดเพราะว่าต้นใดดีบ่ดี ต้นใดเป็นโรคหยัง ต้นใดขาดสารอาหารตัวใด ก็คือพวกนี้จะเป็นตัวทดลองที่ดีที่สุดของสไตล์คนสวนนะจ๊ะ แต่ถ้าเฮาบ่ใส่กะปิดก๊อกไว้ กะแค่นี้ก็เรียบร้อยเนาะจ้ะ เวลาอยากใส่กะมาเปิด แบบนี้มันกะหยดต่อไปเนาะ แต่ถ้าบ่ปิดบ่เปิดกะถังส่ำนี้กะบ่เป็นปัญหาสำหรับพริกเนาะจ้ะ กะพอดีกับพริกอยู่นี่ประมาณ 10 ต้นเนาะจ้ะ สบายๆ เนาะจ้ะ ไปเฮ็ดกับข้าวก็ได้ หรือว่าเปิดทิ้มไว้แล้วก็ไปทำงานเนาะจ้ะ แค่นี้ก็ได้กินพริกแล้วเนาะจ้ะ พริกในครัวเรือน หรือว่าจะเอาอย่างอื่นมาปลูกก็ได้เนาะ พริก มะเขือ มะเขือเทศนะ ว่าของใช้ที่อยู่ในครัวเฮาเนาะจ้ะ เอามาปลูกอย่างละกระสอบกระสอบกะเหลือกินเนาะ บ่ต้องซื้อเนาะ ซอยประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะ นี่เลยจ้ะ พื้นที่กะแคบๆ ไปดัดแปลงเอาเองเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า